สวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูสุพจน์ ในวิชาสุขศึกษา นะสำหรับในวันนี้นะครับคุณครูจะมา ให้นักเรียนได้ทำ แบบพัฒนาทักษะ ในการทำข้อสอบ ปรนัย เพื่อประเมินผลตัวชี้วัด นะครับนะ ก็เป็นแบบทดสอบเพิ่มเติม จาก ใน ชั่วโมงที่แล้วนะครับในชั่วโมงที่แล้วเราทำแบบทดสอบท้าย บทเรียนไปแล้ว นะครับตอนนี้เราเรียนจบไปแล้วนะครับในหน่วยที่3เราก็มา ประเมินผลกัน นะครับเดี๋ยวเรามา เฉลยกันเลยนะครับ มาดูข้อที่1นะ การปฏิบัติตน ในข้อใด เป็นการสร้างจุดเด่นให้กับ ตนเอง จุดเด่นที่คุณครูสอนไปนะครับก็จะต้องเป็นสิ่งที่ทำไมครับ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เราภาคภูมิใจด้วย นะ มาดู1ให้เพื่อนลอกการบ้านดีไหมครับ ถ้าเราสอนการบ้านเนี่ย นะเพื่อนทำไม่ได้เราสอนนี่ดีมากๆแต่ถ้าให้เพื่อนลอกเนี่ยเหมือนเราทำร้ายเพื่อนนะครับนะเพื่อนลอกเพื่อนก็ทำไม่ได้นะเวลาสอบก็ทำไมก็จะทำไม่ได้อีกนะครับนะ 2ซื้อของเล่นมาอวดเพื่อน นะอันนี้นะครับก็ไม่ดีใช่ไหมครับนะมีของเล่นแล้วไปอวดเพื่อนแบบเนี้ย นะ3ฝึกฝนเล่นกีฬาที่ตนเองถนัด ข้อที่ เท่าไหร่ครับถูก ต้องเป็นข้อที่3นะครับนะเพราะอะไรเอ่ยถึงตอบข้อ3ตอบ3เพราะว่า จะทำให้เล่นกีฬานั้นเก่ง นะจนกลายเป็นจุดเด่นของตัวเราเอง นะ กีฬาที่เราถนัดนะครับ ที่เราชอบเวลาเรา ชอบนะครับเราก็จะ มุ่งมั่นนะอยากที่จะฝึก นะก็จะกลายเป็นจุดเด่นได้ นะอันนี้เฉลยไปแล้วนะครับ นะสำหรับข้อที่1ต่อไปมาดูข้อที่2ครับ การปฏิบัติในข้อใด ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ในตนเอง 1. ช่วยพาคนชราข้ามถนน 2. แกล้งเพื่อนในชั้นเรียน 3. นำดินสอเพื่อนไปซ่อน นะความภาคภูมิใจต้องเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ แกล้งเพื่อนนี้ไม่ดีแล้วใช่ไหมครับนำดินสอไปซ่อนก็ไม่ดีอีก นะเพราะนั้นข้อนี้เราต้องตอบ1นะครับนะเพราะอะไรเอ่ยเรามาดูเฉลยกัน เพราะเป็นการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า นะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะใครเห็นใครก็ทำไมครับชื่นชมนะ ต่อไป ข้อที่3ครับ การปฏิบัติตนในข้อใด ทำให้พ่อแม่ ผู้ปกครองภาคภูมิใจ 1. ดูโทรทัศน์ทั้งวัน ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องทานอาหารแล้ว นะ ถ้าเราดูโทรทัศน์ทั้งวันเลยนะ 2. ตั้งใจเรียนหนังสือ อันนี้พ่อแม่ภูมิใจไหม 3. เล่นเกมกับเพื่อนทั้งวัน นะไม่ข้าวปลาไม่ต้องกินแล้วนะเล่นเกมทั้งวันเลย นะ ข้อที่ถูกน่าเป็นข้อที่2นะครับตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะอะไรครับ เพราะเป็นการตั้งใจเรียน จะทำให้ผลการเรียนดี พ่อแม่ผู้ปกครองจึงภาคภูมิใจนะครับตรงนี้ นะ ต่อไปมาดูข้อที่4เลยครับ ข้อที่4ข้อใดเป็นลักษณะของจุดด้อย นะจุดด้อยก็คือจุดที่ไม่ดีจุดที่เราทำไมครับ ไม่ภาคภูมิใจนั่นเอง นะเล่นกีฬาเก่ง ดีไหมครับดีภาคภูมิใจ นะใครๆก็ชื่นชมนะ วาดภาพสวย ดีไหมครับดีนะครับนะ เราวาดภาพสวยเวลามีการประกวดอะไรคุณครูก็ส่งไปแข่งขันใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเพราะนั้นจุดมันเป็นสิ่งที่ดี นะ ข้อ3ไม่กล้าแสดงออกอันนี้ไม่กล้าแสดงออกแสดงว่าไม่ดีแล้วนะมันก็คือจุดด้อยของเรา นะเพราะนั้นข้อนี้เราก็ต้องตอบ3นะครับนะเหตุผลก็คือเป็นข้อเสีย นะ และเราควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข นะค่อยๆฝึก นะเวลาคุณครูให้ออกมานอกห้องเรียนนะ นักเรียนบางคนไม่กล้าแสดงออก เราสามารถทำไมครับ แก้ไขปรับปรุงได้นะครับค่อยๆฝึกออกมา ทีละนิดนะครับนะแล้วเราก็จะ มีประสบการณ์แล้วก็กล้าขึ้นนะ ต่อไปมาดูข้อที่5ครับ การรู้จักสร้างจุดเด่น แก้ไขจุดด้อย มีประโยชน์อย่างไร นะ สร้างความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นที่น่าสนใจของผู้พบเห็น ทำให้เรียนเก่งกว่าเพื่อน การที่เราสร้างจุดเด่นแล้วก็แก้จุดด้อย ประโยชน์ของมันก็คือ ข้อที่ 1 ครับ สร้างความภูมิใจในตนเอง นะเพราะอะไรเอ่ย เพราะเป็นการพัฒนาความสามารถ ของตัวเราเองนะครับ เมื่อเรามีความสามารถเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจนั่นเอง นะ ต่อไปนะครับข้อที่ 6 ข้อใด คือความแตกต่างระหว่างเพศ ศีรษะแตกต่างไหมครับนะทุกคนก็มีศีรษะเหมือนกันหมดนะครับนะ อวัยวะเพศ แตกต่างไหมครับผู้หญิงกับผู้ชาย นะจะเห็นว่าอวัยวะเพศเนี่ยแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ส่วนตำแหน่ง ของอวัยวะ นะตำแหน่ง ก็จะเหมือนกันทุกคนเลย นะ คนไหนที่มี ผมนะครับก็จะอยู่ บนสุดของ ร่างกายใช่ไหมครับนะอยู่บนสุดเลยนะทุกคนก็จะมี ผมที่อยู่ข้างบน นะมีใบหูอยู่ข้าง หน้านะครับ อยู่ข้างศีรษะ นะทุกคนก็จะมีใบหูอยู่ข้างศีรษะ อันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งนะตำแหน่งจะอยู่ไม่แตกต่างกันนะครับ ที่แตกต่างก็คือ อวัยวะเพศ เพราะว่าของผู้หญิงทำไมเพราะอะไรครับเพราะอวัยวะเพศชาย และ เพศหญิง เป็นสิ่งที่บอก ได้ชัดว่าเป็นเพศ ใดโดยกำเนิดนะครับนะ ต่อไปมาดูข้อที่ 6 ข้อที่ 7 แล้วนะครับโทษที ความแตกต่างระหว่างนักเรียน ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน คือข้อใด นะ เวลาเรามองนักเรียนเนี่ย อะไรที่เราเห็นชัดเจนว่าแตกต่างกัน 1. จำนวนอวัยวะภายนอก จำนวนอวัยวะ แตกต่างไหม นะมีแขนสองข้างเท่ากันไหม มีขาสองข้างเท่ากันไหม เพราะนั้นอันนี้ไม่แตกต่างนะครับนะจำนวนมันต้องเท่ากัน 2. มีความเป็นผู้นำ นะเห็นชัดไหมความแตกต่างระหว่างคนสองคน นะความแตกต่างการเป็นผู้นำ 3. น้ำหนักส่วนสูง นะอันไหนที่เรามองปุ๊บเห็นชัดเลยว่าสองคนนี้แตกต่างกัน นะข้อนี้ต้องตอบ น้ำหนักส่วนสูงนะครับมาดูเหตุผลเพราะอะไร เพราะนักเรียนแต่ละคนมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน บางคนเจริญเติบโตเร็วก็จะสูงเร็วน้ำหนักเยอะ นะบำรุงร่างกายอย่างดี นะคนไหนที่ไม่ค่อยทาน นะครับการเจริญเติบโตก็ทำไม น้อยนะเวลาน้ำหนักส่วนสูงก็จะทำไมครับ ก็จะน้อยเหมือนกัน นะ ต่อไปมาดูข้อที่8นะครับ ข้อใดแสดงถึงความแตกต่าง ได้อย่างชัดเจนที่สุด นะคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย นะมีให้เลือก3ช้อยนะครับมีรูปร่าง ชัดไหม ความแตกต่างระหว่างคนสองคน อารมณ์ การเข้าสังคม อันไหนที่เรามองปุ๊บเรารู้เลยว่าสองคนนี้มีความแตกต่างชัดเจนที่สุด นะ ข้อนี้ต้องตอบ รูปร่างนะครับเพราะอะไรรูปร่างถึงชัดเจน นะเรามาดูเหตุผลนะครับ เพราะรูปร่างแสดงถึงความแตกต่างกัน ที่เห็นอย่างชัดเจน นะว่าเป็นลักษณะของเพศใดโดยกำเนิด นะครับอันนี้ก็คือรูปร่างนะครับอารมณ์นี้บางทีมันอยู่ข้างในนะเราก็ไม่รู้การเข้าสังคมดูไม่ออก นะครับแต่ว่าทำไมที่ชัดๆเลยมองปุ๊บเห็นปั๊บเลยนะครับนะก็คือรูปร่างนะครับ ต่อไปข้อที่9นักเรียนควรใช้คำพูด ลงท้ายกับผู้ใหญ่อย่างไร จึงจะสุภาพนะ 1. พูดลงท้ายด้วยจ๋าจ้า อะฮะ 2. พูดลงท้ายด้วยครับ ค่ะ 3. พูดลงท้ายด้วยคลัส คร่า ข้อไหนครับ นะนักเรียน ข้อนี้น่าจะตอบได้นะครับนะ ข้อนี้ต้องตอบ2นะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า คำพูด ลงท้ายที่สุภาพและเหมาะสมที่สุดก็คือครับค่ะ นะอันนี้พูดกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับนะแต่ถ้าเราจะมาพูดจ๋าจ้า นะ คล้าอะไรเนี่ยพูดเล่นแบบเนี้ยเราพูดกับเพื่อน นะพูดกับเพื่อนๆได้พูดเล่นๆได้นะครับ นะตามภาษาวัยรุ่นแต่ว่าถ้าเกิดพูดกับผู้ใหญ่เราจะต้องใช้คำที่สุภาพนะต้องตอบข้อ2นะครับ ครับกับค่ะนะต่อไปมาดูข้อสุดท้าย ข้อที่10ข้อใด เป็นการปฏิบัติตน ที่เหมาะสมกับเพศ เล่นกับเพศเดียวกันเท่านั้น นะเป็นผู้ชายก็เล่นกับชายอย่างเดียวไม่เล่นกับผู้หญิงเลยเหมาะไหม 2. เล่นแกล้งเพื่อนเพศเดียวเพศอื่น เราผู้ชายเพศอื่นเพศหญิง นะอ่อนแอกว่าเราก็ไปแกล้งให้สนุกเลยเป็นที่ขบขัน นะเหมาะสมไหมครับนะ 3. เล่นกับเพื่อนทุกเพศนะแล้วก็เล่นกัน นะถนอมน้ำใจกันเล่นได้หมดเลยเป็นเพื่อนกันนะครับนะอันไหนที่เหมาะสมที่สุดครับ ข้อนี้ต้องตอบ เล่นกับเพื่อนทุกเพศนะเพราะอะไรเอ่ยตามมาดูเลย เพราะ ควรยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกัน นะและก็ทำกิจกรรมร่วมกันตามปกติ ตรงนี้นะเราต้องมีการ ยอมรับความแตกต่างนะครับคนเรามัน ไม่มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับตรงนี้เวลาเราอยู่ในสังคมเราก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ นะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแบบทดสอบเพิ่มเติมที่คุณครูนำมาฝากนักเรียน นะก็ได้กันกี่คะแนนนะครับ นะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ นะสวัสดีครับ